อีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ประเทศไทยของเราค่ะ เมื่อพูดคุยถึงเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจหนึ่งเลยเราจะนึกถึงการท่องเที่ยว สองนั่นคือด้านการเกษตรค่ะ
อืม
ณ วันนี้นะคะ ทางด้านของกรมการข้าวค่ะ ก็ได้เชิญชวนนะคะ พี่น้องเกษตรกรไทยที่ปลูกข้าวนะคะ เข้าร่วมโครงการข้าวรักโลกจะมีความน่าสนใจอย่างไรมาติดตามกันค่ะ ทางด้านของท่านอธิบดีกรมการข้าวนะคะ ก็ได้เปิดเผยหลังลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานและรับฟังปัญหาอุปสรรคของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ ท่านก็ได้พบปะพูดคุยกับประธานศูนย์ข้าวชุมชนและพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ พร้อมรับฟังถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆที่พี่น้องเนี่ยได้ประสบพบเจอ และท่านก็ได้เชิญชวนให้เกษตรกรหันมาปลูกข้าวรักโลกตามแบบ BCG Model ซึ่งเป็นการปลูกข้าวที่ปลอดภัย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยแนะให้ใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลายตอซังข้าว ลดการเผา อาจเป็นปัญหาในเรื่องของหมอกควันได้ในอนาคตนั่นเองนะคะ รวมถึงจุลินทรีย์ช่วยลดการใช้สารเคมีที่จะสามารถช่วยเพิ่มผลผลิต และก็สามารถลดต้นทุนทางการเกษตรได้อีกด้วยค่ะ
นอกจากนั้นนะคะ กรมการข้าวก็ยังได้มีการนำองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งมาถ่ายทอดให้กับพี่น้องชาวนา เพื่อที่จะช่วยลดก๊าซมีเทนในดินนะคะ ที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ เป็นการลดภาวะโลกร้อน นอกจากนี้ก็ยังได้เน้นย้ำในเรื่องของการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม แล้วก็การสร้างคาร์บอนเครดิตให้กับชาวนา นำไปสร้างรายได้เสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยมีกรมการข้าว ศูนย์วิจัยข้าวคลองหลวงเป็นที่ปรึกษาในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ